ดวงชะตาท่านที่เกิดในราศีตุลประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ราศีตุลในปีนี้เป็นปีแห่งความรุ่งโรจน์เจริญรุ่งเรืองที่สุดในชีวิตในรอบ สิบสอง ปีฟันธงครับ ชาวราศีตุลมีดาวพระพฤหัสบดีโคจรนำหน้าเรือนชะตาอยู่ในเรือนการเงินราหูโคจรจากเรือนกัมมะไปสู่เรือนสุภะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ และที่สำคัญดาวมฤตยูยังโคจรเล็งดวงชะตาเพราะฉะนั้นชาวราศีตุลเด่นทุกเรื่องยกเว้นเรื่องของความรักให้ประคับประคองถ้าหากมีคู่อยู่ ถ้าใครเป็นโสดต้องระวังคนที่เข้ามา จะเป็นระเบิดทอร์นาโดหรือปรมาณูอันตรายชาวราศีตุลเนี่ยนะครับถ้าพูดถึงเรื่องของการงานลุยเลยเพราะราหูเข้าสู่เรือนการงานยกเข้าสู่เรือนสุภะแปลว่าตั้งแต่ ปีที่ผ่านมาเหนื่อยหน่อยตั้งแต่ปลายปีจนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ราหูย้าย แปลว่าชาวราศีตุลต้องหาโอกาสไปบูชาสักการะเทพราหูสวดมนต์ข้ามปีงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางติดต่อประสานงานจะมีการขับเคลื่อนไปในทางที่ดีมีโอกาสใหม่ๆมีสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นคนอยู่ในวงการบันเทิงและเกิดราศีตุลเนี่ยรับรองมีงานมาก มีโอกาสจะขยายงานมีโอกาสมีโปรเจกต์ใหม่ใครทำงานที่เกี่ยวข้องกับ International Trade การค้าระหว่างประเทศทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสื่อหรือเรื่องไฮเทคเทคโนโลยีรับรองว่าจะประสบความสำเร็จครับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการเงินชาวราศีตุลในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ท่านรวยไม่ได้แล้ว ก็ไม่ต้องไปหาโอกาสอื่นแล้วใครเกิดราศีตุล แล้วทำบุญผ้าป่ากฐินทำบุญที่เกี่ยวข้องกับทานมาตลอดในสิบปีนี้ปีนี้บุญจะหนุนเนื่องให้รวยหมดหนี้หมดสินรวยรุ่งเรืองอย่างอัศจรรย์เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความรักและครอบครัวชาวราศีตุล จะได้รับ การเกื้อกูลจากคนรักที่มีความสัมพันธ์กันมาแต่เก่าก่อน มิตรเพื่อนคนใกล้ตัวไม่ใช่เฉพาะคู่รักที่เป็นชู้สาวหรือครอบครัวสามีภรรยา แต่ถ้าเกิดใครเป็นโสดระมัดระวังคนที่เข้ามาจะมีปัญหาทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของความหึงหวงในเรื่องของ ความน่ากลัวที่นำมาสู่ความตายระวังเรื่องการผิดศีลข้อสาม เขาบอกเป็นโสดแต่เขาอาจจะมีสามีหรือภรรยาแล้วนั่นแหละครับนำมาซึ่งความตายดาวมฤตยู เป็นดาวแห่งความตายโคจรเล็งชะตาอยู่ในเรือนคู่ หรือระวังคู่ของคุณที่เกิดในราศีตุลป่วยเจ็บตายต้องพาคู่ดูแลคู่พาคู่ไปหาคุณหมอให้ตรวจร่างกายนะครับสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญสำหรับคู่ของคนที่เกิดในราศีตุล ในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพและอุบัติเหตุชาวราศีตุลสุขภาพดีครับไม่มีปัญหาอะไรที่น่ากลัวแคล้วคลาดนิรันตรายหาโอกาสไปกราบบูชาพระศิวะนาฏราชหรือพระศิวะ เพราะว่าดาวมฤตยูคือพระศิวะโคจรเล็งชะตา หรือศาลหลักเมืองของทุกเมืองที่คุณศรัทธาลำพูนหลักสะดือเมืองเชียงใหม่เสาอินทขีลกรุงเทพศาลพระหลักเมืองอย่างนี้เป็นต้นปีนี้คุณจะเป็นเศรษฐีต้องไหว้พระเศรษฐีจะได้เป็นมหามงคล เอาละครับนี่คือปีแห่งความรุ่งโรจน์ของดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีตุลประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขอให้เป็นปีแห่งความรุ่งโรจน์และประสบความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาสำหรับชาวราศีตุลทุกคนทุกท่านฟันธงครับ